เอ้ย เรามาชอบไหมโลก หนาวไหม
เย้ เลย
ดูดูความตื่นเต้น
ชอบอะอากาศแบบเนี้ย แต่หนาวสู้อินเดียไม่ได้ <laughs> อินเดียหิมะตก
ไม่ไหว
ฮะ
เจอหนักไปก็น่าจะไม่ไหว
อ๋อผมว่าอยู่ได้ประมาณสักสี่ห้าองศาแบบเนี้ยแบบไม่ไม่ไม่ได้แต่งตัว
อ๋อ
หมอจะปิ้วเนี่ย
ทำไมเสียงกระดานมันโคกแคกโคกแคก
มันเป็นไม้แบบว่าเขาทำแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
แล้วมันยืดหยุ่นเหรอ
เออ มันก็มีล้อยางด้วยแล้วก็มีไม้
แต่ฝั่งนั้นสวยมากเลยอ่ะ
สวยจริง
แต่ผมว่าอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นจะดูสวยกว่า
ใช่
ถ้าเราอยู่ฝั่งฝั่งเนี้ยแล้วเรามองฝั่งนู้น
อ๋อเราจะมองมาทางนี้มันจะไม่ถ้าเราอยู่
ชอบ
แต่เราก็ไม่เคยคิดเลยนะว่าคนจะเยอะขนาดเนี้ย
แต่หัวค่ำคนน่าจะล่องเรือเยอะกว่านี้
อืม
ตอนนี้เขาน่าจะ กลับไปนอนกัน
ผมไม่คิดว่าแม่ฮ่องสอนมี ตอนแรกผมไม่เคยคิดเลย
เห็นเพื่อนมาในเฟซก็เลยชวนแฟนมาบอกเฮ้ยถูกอันเนี้ยน่าไป
เหรอ จะจะกลับกันแล้วจริงๆจะกลับกันแล้วจะสองที่สองใจแล้ว
แล้วตอนแรกบอกว่าเฮ้ยฉันมาทำอะไรที่นี่เพราะยังไม่เห็นไงแบบกลัวมาแล้วไม่ตรงปก
เพราะว่า เหตุผลที่กลับอ่ะคือน้ำมันหาหาอะไรนะหาหาปั๊มไม่เจอพอไปเจอปั๊มเจอปั๊มหยอดปั๊มอะไรเงี้ย เลยออกไปข้างนอกไปถึงอะไรแม่เสลียงเราไม่รู้อะชื่ออะไรเลยแหละมันเป็นปอทอเออก็โอ๊ยไปไปก็ไป
แม่แต่เรียง
แล้วผมว่าเนาะผมว่าไม่ได้นอนเลยไงตั้งแต่ตีสี่อะที่แกดังอะ
อ๋อ
ผมอยู่ข้างกำนันอะ
ผมก็อยู่ข้างพี่อยู่ฝั่งนึงอะ
เออแล้วแหละแล้วผมตื่นตั้งแต่ตีสี่มานั่งย่างหมูอะ เออเราก็ตื่นประมาณนั้นแหละแหละนั่นแหละเห็นแล้วเด็ก
ตื่นจากหลังจากพี่ไม่นานหรอก
ใช่
ฟ้าทำไมกล้องมันตัวเล็กจังอ่ะ
เล็กอะลูก
ถ้าเราปากใหญ่อ่ะ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
ตัวเล็กเหมือน คนเลยอ่ะ
ใช่ แต่เรามาตกใจเลยคนเดินเต็มถนนเลยอะ
เดือนหน้าผมจะไปญี่ปุ่นเลยพี่
เราแต่ ญี่ปุ่นมันฟรีวีซ่าใช่ปะ
ไม่แน่ใจเรื่องโควิด
เนี่ยที่เรามาตรงเนี้ยแล้วที่จอดรถไอ้ยที่โรงแรมเต็มอะ
แล้วผมไปอยู่ตรงโค้งซุกี้ก่อนแยกสามแยก
อืมเนี่ยผมหาโรงแรมสองตรงนี้แถวเนี้ย
อยู่พักนึงอะ ไม่เจอไม่ได้เลย
มันเต็มหมดเลย เนี่ยผมว่าร้านเนี่ยอร่อยเลย
น่ากิน
ใช่
ตานอนแล้วลูก
อ๋อ
อันนั้นไหนกัน
เราลง พี่เรียกร้านมา
เขาน่าจะเป็นบังคับรถเขามันเป็นรถรถของทางร้าน ถ้าผมคิดว่านะ เพราะผมถามราคาแล้วเหมือนเขาบอกว่าร้อยหกสิบบาทแต่ถ้าเป็นของร้านอะนั่งมาเลย
ขอให้หน่อยไปลงไม่ลง
อะไร
ลองลองฝั่งไหนอะ เอาฝั่งไหนอะใจเย็นนะรอนะ อ่ะพี่ละมน
พี่ละ
อ่ะตัวเองรอก่อน
ครับผมเอ๊ะอันนี้ผมไปรับมาสองรอบต้องเก็บตังค์ก่อนนะ
อ่ะได้ได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยหก